สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ มิวก็จะมาแนะนำ เจ้าสิ่งนี้นะคะ เจ้าสิ่งนี้ก็คือGoogle Sheet ที่จะช่วยเราคำนวณเลขสำหรับการเล่น ยี่กี่ในรอบต่อไปนะคะ ซึ่ง Google Sheet ตัวนี้ก็จะชื่อว่า MaeSua Yeekee เวอร์ชัน 1.2.0 1.0.2 <laughs> ค่ะ ความพิเศษของ Google Sheet อันนี้คือ เราสามารถนำผลที่ได้จาก LINE อะค่ะ จากกลุ่ม LINE เอามา แปะเข้าไป ได้เลย แล้วเขาก็จะ หาให้ว่า รอบต่อไปเนี่ย เราควรจะเล่น ปัก10ปักหน่วยที่เลขไหนนะคะ อย่างเช่นอันนี้ ผลล่าสุดของเจด ก็จะเห็นว่าเนี่ย โอ้10ล่างน่าสนใจมากนะคะ มีแค่5ตัว ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะจับไหลประมาณ10รอบล่าสุดนะคะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้ เห็นอันนี้แล้ว เราก็ไปกดในเว็บได้เลย ก็กด อันนี้เจดใช่ไหม เจดธรรมดา รอบต่อไป10ล่าง ก็คือ2ตัวล่าง รูดหน้า ที่ 10ล่างล่าสุดเขาเป็น2เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะข้าม2ไปก็จะเป็น0 1 5 8 ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กด ส่ง เลขที่เรา อยากแทงได้เลยนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็ เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่ง และความพิเศษของมันอีกอย่างนึงก็คือ มันสามารถรองรับผลของ LINE ได้หลายรูปแบบค่ะ อย่างเช่นเมื่อกี้ใช่ไหม เรามีทั้ง VIP มีทั้งแบบหวยปกติธรรมดา แต่นี้เรามาลองแบบ ที่มันไม่มี VIP บ้างอะค่ะ โอ้ ผลลอตโต้วัน เอ้ย ลอตโต้ VIP แบบไม่มีหวยข้างล่างเนี่ย เขาก็จะสามารถหามาให้เราได้เหมือนกันว่า เลขที่เราควรจะเล่นปัก10ปักหน่วยครั้งต่อไปอะค่ะ คือเลขอะไรบ้าง นี่ก็น่าสนใจนะ คือ อันที่มันแบบไม่เกิน5ค่ะ 2อันนี้น่าสนใจมาก ยังไงก็ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาได้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็ขายอยู่ราคา 399 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ